มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันนี้มาแน่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนรับมือลูกเห็บตก ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคง พัดปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกนะคะ ประกอบกับลมตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ จะเกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และจะมีลูกเห็บตกบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อน รวมไปถึงระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บตกที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ค่ะ สำหรับลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะ จึงทำให้ภาคใต้นั้นจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ฝุ่นละอองระยะนี้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากค่ะ เนื่องจากลมที่พัดนั้นมีปกคลุมและมีกำลังอ่อน ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยค่ะ เนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทำให้บริเวณดังกล่าวอากาศระบายได้ดีขึ้นค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีอากาศร้อนจัดและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดหนองคาย เลย อุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ และนครราชสีมาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ